ราณีปีศาจอาจจะโจมตีพวกมนุษย์เมื่อใดก็ได้ ดังนั้นเราต้องคอยสอดส่องทุกอย่างจากบนนี้
ใช่ มันง่ายกว่าที่จับตามองบนนี้ แต่ว่า นั่นอะไร
ทำไมจู่ๆถึงเกิดพายุฝุ่นแบบนั้นล่ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง หมายความว่าศัตรูกำลังจะโจมตีอีกครั้ง รีบไปเร็วเข้า เราต้องรีบไปบอกพารูนเดี๋ยวนี้ ไม่ว่ายังไง ข้าเองก็ต้องออกไปตามหาท่านพ่อให้ได้เลย ไม่เช่นนั้นก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนจำปาให้กลายเป็นมนุษย์ได้ แต่ว่าข้าจะเอาข้อมูลมาจากมานิมาริกายังไงล่ะ และทำไมนางจะต้องบอกข้า
พารูน พารูน ศัตรูกำลังเข้าโจมตี
ฮะ ใช่พารูน ครั้งนี้พวกปีศาจมากันกองทัพใหญ่เลยด้วย พายุฝุ่นกำลังก่อตัวขึ้นอีกฝั่งนู่นแล้ว ข้าไม่คิดว่าพวกมันจะมา เร็วจนคาดไม่ถึงแบบนี้ ยังไงก็ตามแม่และพี่จำปาก็ปลอดภัย ไม่มีใครจะเอาตัวพวกเขาไปได้หรอก แต่กำลังใจที่สำคัญของข้า ไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าเสนาบดีราเขาของข้า คิดอะไรอยู่พารูน พวกเราไม่มีเวลาเหลือแล้วนะ กองทัพปีศาจกำลังมุ่งหน้ามาด้วยความเร็ว เราต้องเตรียมตัวรับศึกแล้ว ไม่เช่นนั้นเราอาจจะต้องสูญเสียคนมาก นั่นแหละคือสิ่งที่ข้ากำลังคิดอยู่ท่าน ข้ารู้ว่าราณีปีศาจจะต้องโจมตีเรา น่าจะต้องมาแน่ เพราะข้ารู้ดีว่าคนอย่างนางไม่เคยยอมแพ้ แต่ข้าไม่คิดว่านางจะส่งกองทัพปีศาจ มาเร็วขนาดนี้เลยนะ ตอนนี้คนของเราเหนื่อยจนจะหมดแรงแล้ว ทุกคนกำลังพักผ่อนหลังจากจบศึกแรก แล้วตอนนี้ทุกคน จะพร้อมต่อสู้ในศึกนี้ได้ยังไงกันล่ะ ไม่ว่ายังไง พวกเราก็ต้องสู้ในศึกครั้งนี้นะพารูน และเมื่อกองทัพปีศาจมาถึง พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ท่านเสนาบดีก็ไม่ได้อยู่กับข้าในตอนนี้ ไม่เช่นนั้นข้าเองก็ควรจะขอคำปรึกษาจากเขาได้ ข้าเป็นคนบอกให้เขาไปเองแหละ กว่าท่านเสนาบดีราเขาจะกลับมาจากพ่อแม่ก็ควรจะเช้าแล้ว ข้าจะทำยังไงดี ใครกันล่ะจะช่วยข้าได้อีกนอกจากท่านเสนาบดีราเขาอะ
ข้ารู้สึกเหมือนกำลังหลงทางแฮะ ในป่าที่มืด และเงียบวังเวงแบบนี้ ค่ำคืนกำลังจะผ่านพ้นไป แต่ข้าไม่ผ่านป่านี้สักที ข้ากำลังมุ่งหน้าทางตะวันออก แล้วก็ ข้าจะไปผิดทางได้ยังไงกันน่ะ บ้านของข้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมือง ไม่ได้ไกลจากป่าแห่งนี้ แต่ว่าข้าจะออกจากป่านี้ไม่ได้เลย ไม่ ข้าควรเดินต่อไป
เทวีธรรมชาติ กองทัพปีศาจกำลังมุ่งหน้ามาเปิดศึกอีกครั้ง ได้โปรดคุ้มครองพวกเรา ทุกคนอยู่ไหนกันเนี่ย เตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวนี้ จงเตรียมตัวรับศึกครั้งใหญ่ กองทัพปีศาจกำลังมุ่งหน้ามา พวกเราต้องหยุดพวกมันให้ได้ ลงมือ
กองทัพปีศาจกำลังมานะ เร็วๆเข้าทุกคนหยิบอาวุธเร็วเร็วเข้า
หยิบ
ม้า ใครอยู่บนนั้นเนี่ย ราณีปีศาจคงส่งใครสักคนมาสู้กับพวกเราแน่
เจ้าเป็นใครอ่ะ
เออ ข้าเป็นคนจรจัด ขอทานเป็นแค่ขอทานจรจัด
ดูเหมือนว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่มานาน เจ้าทำอะไรอ่ะมาทำอะไรในป่าที่ มันลึกแบบนี้ล่ะ
จะพูดยังไงดีข้าไม่มีบ้านข้าเป็นคนจรจัด ป่านี้ป่าให้ที่พักอยู่อาศัยกับข้าเพื่อให้ข้าปลอดภัยจากสัตว์ที่อยู่ข้างนอกและที่อยู่ที่นี่ในตอนกลางคืนมันก็เท่านั้นเองแหละแล้วอย่าทำร้ายข้าเลย อย่าทำร้ายข้าเลยนะ
ออกจากเมืองเพื่อไปอยู่ในป่าแบบนี้เหรอ ช่างแปลกจริงๆเลย
ใครอยู่บนนั้นกันนะ ข้าไม่อยากจะเชื่อสายตา ราณีมานิมลิกา ศึกครั้งนี้ราณีปีศาจถึงกับมาสู้ด้วยตัวเองเลยเหรอ แล้วนาง มาพร้อมกับอะไร
กองทัพปีศาจ หุบเขาคาชินไม่ไกลจากที่นี่ พวกเรากำลังเข้าใกล้ ศัตรูของเรามากแล้ว พวกเจ้าไม่ต้องกลัวเพราะว่าข้ามหาราณีมันนิมาริกาอยู่กับพวกเจ้าแล้วเราจะทำลายพวกมันให้สิ้นซาก ครั้งนี้พารุณจะไม่มีโอกาสได้สู้เพราะข้าจะจัดการมันก่อนที่มันจะมี และก็จะต้องจบก่อนรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นซะอีก
ต้องแย่แน่ อะไรคือจุดมุ่งหมายของการมาครั้งนี้ของนางนะ นางคงรู้ตัวตนของข้าและมองเห็นได้จากภาพสะท้อนของกระจก และนางก็รู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ วันนี้นางมาเปิดศึก ครั้งนี้พร้อมด้วยกระจกบานใหญ่บานนั้นด้วยเหตุผลอะไรกันแน่นะ ราณีมาในมลิกาไม่เคยทำอะไรโดยไม่มีเหตุผลเลย คนอย่างมหาราณีมาในมลิกาต้องวางแผนอะไรไว้สักอย่าง แต่มันคืออะไรล่ะ
ตัวตนแท้จริงของเจ้าจะปรากฏบนกระจก น้ำและสิ่งใดก็ตามที่มีเงาสะท้อน และจงจำเอาไว้ว่านั่นคือจุดอ่อนของเจ้า ดังนั้นพยายามอย่าเข้าใกล้สิ่งนั้น พยายามหลีกเลี่ยงพวกนั้น เพราะว่าตัวตนที่แท้จริงของเจ้าอาจนำไปสู่ความพ่ายแพ้
ไม่ได้ ข้าจะไปอยู่หน้ากระจกนั้นไม่ได้ อย่างเด็ดขาดเลย ข้าจะไม่ยอมให้ราณีปีศาจเห็นภาพสะท้อนของข้าจากในกระจก จู่ๆเกิดอะไรขึ้นกับฮารูนทำไมนางถึงกลัวขึ้นมา
เราไปดูกันเถอะ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้พารูน กองทัพปีศาจใกล้จะมาถึงแล้วนะ นางฟ้าเอ๋ยข้ารู้สึกกังวลเหลือเกิน เรื่องอะไรล่ะพารูนบอกเรามานะ เพราะเราอยู่ข้างๆเจ้าเสมอ ครั้งนี้ราณีปีศาจมาสู้ด้วยตัวของนางเอง แต่ข้าไม่ได้เป็นกังวลเรื่องนั้นหรอกนะ ที่ข้าเป็นกังวลเป็นเพราะว่า นางมาพร้อมกับกระจกบานใหญ่
จริงเหรอ ทำไมมานิมาริกาถึงต้องเอากระจกบานใหญ่มาสู้กับพวกเรา
ตัวตนแท้จริงของข้าจะสะท้อนในกระจก ข้ารู้สึกทำแม่งจังเลย มันจะต้องมีแผนการอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ เทวีธรรมชาติถึงต้องเตือนข้าว่าไม่ให้ข้าไปอยู่หน้ากระจก น้ำหรือสิ่งของที่สามารถสะท้อนตัวตนของข้า ถ้าเทวีธรรมชาติบอกแบบนั้น เจ้าก็ไม่ควรจะไปอยู่หน้ากระจกเด็ดขาด
งั้นเราแน่ใจว่ามานิมาริกาคงไม่ได้เอากระจกมาเฉยๆแน่นอน
ตะวันก็ขึ้นแล้ว เสนาบดีราเขายังไม่กลับมาเลย <laughs> หรือว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นระหว่างทางหรือเปล่านะ
แม่ แม่ ดูนั่นสิ ราณีปีศาจกำลังมาพร้อมกับกองทัพปีศาจมานู่นแล้ว
ไม่ต้องกลัว เพราะราณีปีศาจ นางทำอะไรพวกเราไม่ได้ แต่ว่า พารูนอยู่ข้างนอกนั่น ราณีมณิมลิกา มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่นั่น ตัวตนของพารูน จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน จากภาพสะท้อนกระจก ดังนั้น
ไม่ต้องกลัว เพราะราณีปีศาจ นางทำอะไรเราไม่ได้ แต่ว่า พารูนอยู่ข้างนอกนั่น ราณีมณิบาลิกามาพร้อมกับกระจกบานใหญ่นั่นตัวตนของพารูนจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนจากภาพสะท้อนกระจกดังนั้น นางอยู่ไหนพารูนอยู่ที่ไหนศัตรูของข้าอยู่ที่ไหน นั่นมันแสงอะไรนะ อะไรกันนะ มุ่งเข้าไป ใครนั่งอยู่ตรงนั้น ใช่ปัทมาวตีไหม ปัทมาวตี นั่นมัน ปัทมาวตีนี่ และเหล่าจำปาของนาง ฮะ เอาละ บางอย่างที่ข้าไม่เคยคิดมาก่อน ข้าจะลงมือฆ่าพวกเด็กๆก่อน และหลังจากนั้นก็ตามด้วยผู้หญิงอีกคน หลังจากนั้นก็จะถึงตาของพารูน ตอนนี้ปล่อยให้นางพารูนซ่อนตัวไปก่อนก็แล้วกัน ยังไงข้าก็หานางเจออยู่แล้ว ไม่ว่านางจะซ่อนตัวอยู่ที่ใดก็ตาม เพราะชะตาของพารูนถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
มหาราณีมานิมลิกาเจอดอกบัวนั่นแล้ว นางจะทำอะไรกันแน่ เทวีธรรมชาติเสกคาถาเอาไว้แล้ว มีแค่เทวีธรรมชาติเท่านั้น ที่นำตัวแม่และเหล่าจำปาออกมาจากดอกบัวได้ แต่ข้าก็ยังคงกลัวอยู่ดี ไม่หรอก ข้าจะกังวลอะไรล่ะ สิ่งที่เทวีธรรมชาติพูดไม่เคยผิดพลาดหรอก ไม่เคยผิดเลย
แม่ ได้โปรดคุ้มครอง ลูกและลูกชายของลูกด้วย ราณีปีศาจกำลังมุ่งหน้ามาเพื่อทำร้ายพวกเรา ปกป้องลูกชายของลูกจากนางด้วย ได้โปรดคุ้มครองเราด้วย
ปัทมาวตี เจ้าแอบอยู่ในดอกบัวแบบนั้นทำไม ปัทมาวตีเจ้าคิดว่าเจ้า และจำปาลูกของเจ้าหนีจากข้าไปได้แค่เพราะ แอบในดอกบัวนั่นน่ะเหรอ <laughs> โง่จริง พวกเจ้ามันโง่ จำเอาไว้นะ พวกเจ้าไม่มีทางหนีจากข้าไปได้หรอก แม้กระทั่งลูกสาวของเจ้าเองพารูน วันนี้ข้า จะไม่ไปไหนทั้งนั้นถ้ายังไม่ได้จัดการพวกเจ้าทั้งหมด จำเอาไว้ <laughs>
แย่แน่ๆราณีปีศาจกำลังมุ่งหน้าไปที่ดอกบัว นางหวังจะทำลายมัน ข้าขอให้พวกเขาปลอดภัยด้วยเถอะ
นี่ ช้าแล้วเหรอ ข้ายังติดอยู่ในบ่อน้ำแห่งนี้ ข้าต้องกลับไปหุบเขาข้าฉินเช้านี้หลังจากพบพ่อและแม่ ไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ข้าต้องออกจากบ่อน้ำนี้ให้ได้เลยเดี๋ยวนี้ด้วย โอ้โห แปลกจังเลย ทำไมชายคนนี้ถึงกลัวข้าแบบนี้ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาดทำไมถึงกลัวข้าล่ะฮะ เมื่อคืนเขาบอกว่าเขาเป็นขอทานนี่แต่ดูจากท่าทางแล้ว เหมือนคนเสียสติมากกว่าแล้วก็ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว
ท่านแม่ เป็นเพราะบารมีของท่านแม่ ลูกชายและลูก จึงรอดพ้นจากมหาราณีปีศาจมานิมาริกา ปราศจากอันตราย ด้วยการคุ้มครองจากท่าน ท่านช่วยชีวิตพวกเราเอาไว้
นี่ เจ้ากล้าดียังไง มนต์สะกด มนุษย์ธรรมดาอย่างพวกเจ้าต้องพ่ายแพ้ให้กับเวทมนต์ ต้องพ่ายแพ้ให้กับราณีปีศาจ วันนี้ข้าจะหั่นหัวพวกเจ้าให้เป็นชิ้นๆเลย
ดอกบัวจะต้านพลังจากดาบของนางไหวไหมนะ?